โต๊ะเล็กหญิงไทยเฉือนจีน 3-2 คว้าตั๋วลุยฟุตซอลโลก 2025 ลุ้นแชมป์เอเชียสมัยแรก วันที่ 15 พฤษภาคม 2568 เวลา 16 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ณ สนามกีฬาโฮสสาธารณรัฐประชาชนจีน การแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2025 AFC Women's Futsal Asian Cup 2025 รอบรองชนะเลิศฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย อันดับ 5 ของโลก ลงสนามพบกับจีน ทีมอันดับ 24 ของโลก โดยในรอบ 8 ทีมสุดท้ายฟุตซอลหญิงไทย เอาชนะฮ่องกง 5-2 ส่วนจีน เอาชนะอินโดนีเซีย 6-0 ซึ่งเกมนี้ทีมที่เป็นผู้ชนะจะได้โควต้าไปแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ฟิลิปปินส์ทันที เกมนี้ โค้ชโอ ธนาธรสันทนาประสิทธิ์ส่งผู้เล่น 5 คนแรก เป็นศศิประภาสุขเสน GK เจนจิราบุปผา อาริยาแซ่เติน ณัฐมนอาจกล้าและดริกาเพียรพายลุน เริ่มเกมนาทีที่ 4 ไทย มีโอกาสลุ้นประตูก่อน แสงระวีมีขำได้ยิงไกลด้วยซ้าย หน้ากรอบเขตโทษบอลพุ่งข้ามคานออกไปนิดเดียว จากนั้นนาทีที่ 11 ไทยมาได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จากลูกเตะมุมไทย ชนกเทพคุณ เปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษก่อนที่บอลจะไปฉลับสู้หญิงหลานเข้าประตูตัวเองไป ก่อนที่นาที 16 จีนมาได้ประตูตีเสมอเป็น 1-1 จากจังหวะที่ฟ้านยูคิวตัดบอลได้จากกลางสนามก่อนพาบอลขึ้นมาและยิงด้วยขวาเสียบเสาเข้าไป ถัดมาในนาทีเดียวกันจีนได้ประตูพลิกแซงนำเป็น 2-1 หลิวดานปิง ผู้รักษาประตูจีนเติมขึ้นมายิงไกลบอลไปติดเซฟศศิประภาสุขเสนก่อนมาเข้าทาง9จียี่ตามซ้ำเข้าไป นาทีที่ 20 ไทยมาเหลือผู้เล่น 4 คนจากจังหวะที่ศศิประภาสุขเสนผู้รักษาประตูไทย ตัดฟาวผู้เล่นจีนหน้ากรอบเขตโทษก่อนที่ผู้ตัดสินจะให้ใบแดงไล่ออกไปและก็จบครึ่งแรกไทยตามหลังจีน 1-2 ครึ่งหลังไทยต้องเริ่มด้วยการลงเล่น 4 คนจากจังหวะใบแดงในครึ่งแรกให้ครบ 2 นาทีก่อนที่นาที 26 ไทยมาได้จุดโทษจากจังหวะที่เจนจิราบุปผายิงบอลไปโดนมือผู้เล่นจีน และเป็นเจนจิราบุปผารับหน้าที่สังหารเองไม่พลาดให้ทีมตีเสมอเป็น 2-2 ต่อมานาทีที่ 32 ไทยมาได้ประตูพลิกขึ้นนำ 3-2 อาริยาแซ่เตินพาบอลเข้ากรอบเขตโทษก่อนยิงด้วยขวาบอลไปฉลับซ่านหุยหมินเปลี่ยนทางเข้าประตูตัวเองไป จบเกมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย เอาชนะจีน 3-2 คว้าตั๋วไปฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ได้สำเร็จ ซึ่งเป็นการจัดการแข่งขันครั้งแรกที่ฟิลิปปินส์ในช่วงปลายปีนี้พร้อมกับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปลุ้นแชมป์เอเชียสมัยแรกในประวัติศาสตร์ โปรแกรมนัดต่อไปของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย จะทำการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย AFC Women's Futsal Asian Cup 2025 รอบชิงชนะเลิศพบกับผู้ชนะระหว่างญี่ปุ่น หรืออิหร่านณสนามกีฬาโฮฮอตในวันที่ 17 พฤษภาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทาง YouTube AFC Asian Cup